บอกว่าเธอสบายดีเธอไม่ได้หายไปไหน แต่มันน่าตกใจนะ ตอนนี้ฉันไม่มีแฟน แล้วก็ แต่ช้างข้ามไม่ว่าเพื่อความสบาย เหมือนว่าดาวก็เหมือนเป็นรหัสอะไรบางอย่างที่ต้องการจะบอกอะไร ผมเข้าใจแล้วครับเหมือนว่าดาวถูกจับตัวไป แน่ใจนะ แน่ใจครับ แบบนี้พวกเธอจะเป็น
หมูคุณ
แก่งช้างข้าม
เอาเสียงลงเลยดิโหดังยังเลย
รอเสียงหน่อยกูถ่ายวิดีโอ
อืม เอาไปไหนอ่ะ กลับบ้านเลย
มีที่เตียง
สวัสดีครับ อาหารมื้อเย็นอาหารมื้อเย็น นี่ยังไม่ได้เอาน้ำล้างคอมาเลยยังไม่เตรียมน้ำล้างคอมาเลยเนี่ย วันนี้ต้มกระดูกหมู ต้มกระดูกหมูซี่โครงหมูเนี่ยนี่ ต้มซี่โครงหมูไม่ใช่กระดูกหมู น้ำพริกนรก น้ำพริกแมงดาน้ำพริกนรก อันนี้อะไรเนี่ย
ปลาร้าทอด
นะ
ปลาร้าทอดไม่คือปลาร้าทอด
นึกว่าเป็นเนื้อหมู <laughs> นึกว่าเป็นเนื้อหมู ปลาร้าทอดปลาร้าทอด ปลาร้าทอด อันนี้ ทอดไข่ชะอม แค่นี้วันนี้ ผักสดสด ผักสดสด มีมะเขือมี
ย่ามีตังค์
ถั่วพู
มีตังค์มันอยู่เลยนี่เหรอแม่บอกว่ามันอยู่บ้านตะแกยายแก้ว
แล้วก็
ยังไม่กลับอีกเหรอ
ผักชีลาว ผักกาดขาว ผักกาดขาวผักกาดหอมโอ้หลายอย่างเลย เยอะแยะ
ในของหัวฮับในสังคม
เดี๋ยวขอชิม
แล้วมันจะหา
ชิมปลาร้าทอดก่อน
ออกมา
ไม่มา
ปลาอะไรปลาจีนมั้งเนี่ยใช่ไหม ปลาสวาย
ปลาจีน
ปลาจีนปลาจีนปลาสวายตกลงปลาสวายเนาะน้ำมันเยอะเนี่ย อืม
ปลาจีนปลาสวายปลาสวายนั่นแหละ
อืม เหมือนไม่ใช่ปลาร้าไม่ค่อยเค็ม กำลังดี อร่อยเลยเนี่ยกำลังอร่อยเลยเนี่ย
ไหนเก็บบ้านเก็บของบ้าน
ข้าวซอสน้ำพริกแล้วก็ตามด้วยปลาร้าคลุกเข้าไป
ไหนว่าเก็บบ้านเก็บขนมมา ไม่เห็นมันเก็บขนม
สุดยอด
แม่เก็บผ้า
นี่ก็เหมือนเดิม
แม่ไปซื้อมา
ไข่เจียวชะอม ต้มยำซี่โครงหมู ซี่โครงหมูไม่ใช่กระดูกหมูนะซี่โครงหมู
นะ
อืม
ยายยังไม่กลับเลย
ไม่รู้เห็นหรือเปล่า พอดีตากล้องมาอยู่วันนี้ตั้งกล้องถ่ายอีกแล้วไปเล่น ฟุตบอลที่ไหนไม่รู้ยังไม่กลับเลยเนี่ย ตั้งกล้องถ่ายเอง เดี๋ยวต้องกินให้หมดเลย ไม่เหลือไว้ให้เลย <laughs> มาที่หลังไม่ต้องกินเลยเนี่ย เอาละขอฝากช่องด้วยนะครับ ช่องอั้นยาโมแปด กด subscribe ด้วยนะครับเข้าไปแล้วกด subscribe ด้วยกดติดตามนะครับกดกระดิ่ง โดยเฉพาะกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป มีคลิปลงให้ดูนะครับเป็นกับข้าวบ้านๆพื้นๆ แต่ทุกครัวเรือนก็ต้องกินกันเนี่ย มีกินทุกครัวเรือนเนี่ยแต่ละครัวเรือนคงได้กินแล้วรสชาติเป็นยังไง พริกแพงกันแค่นิดเดียวนิดหน่อยนะครับ วันนี้น้ำล้างคอไม่ได้เอามาไม่ได้เตรียมมา คงจะไม่กินวันนี้ไม่กิน ไม่ใช่น้ำล้างคอแล้ววันนี้หิวแล้ว โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ
นั่งฝั่งโน้น
เข้าเข้า
ดูหิวข้าวแต่ละคนหิวข้าวเนี่ย
เรายังไม่ได้ถ่ายเลย
พอจบคลิปปุ๊บ ให้กินข้าวให้กินข้าวเลย
นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรอ่ะ
ตัวนี้ตัวจับขากล้องหลุด อื้อหืออื้อหือ เนี่ยวันเนี้ยเมนูเนี้ยเมนูเด็ด
อันนี้เกือบหมดเด็
อันเนี้ยเด็ดเลยเด็ดเลยเนี่ยอันเนี้ยเมนูเนี้ยเด็ดมาก
ไปเอาพริกกันดิ
ไม่ไม่เค็มมันไม่เหมือนปลาร้าไม่มีกลิ่นปลาร้า มันเหมือนกับปลา คลุกเกลือหรือซาวเกลือมันทอด แซ่บแซ่บ
ออกไปเรียกคนมากินข้าว
กินข้าวอิ่มแล้ว ต่อด้วยแตงโมหวาน เจ็บเจ็บ
แล้วมันจะโดนเจ๊ ฟาดเลยงงเลย ว่าไปที่ทอง นี่เฮ้ยน่ะดูมันมันด้วย ทีนะมึงนะ จะไป วุ่นวายใหญ่เลยนะมึงเนี่ย อะไรอีกอะ
อืม